เขาเรียกว่าเอาตัวท็อปของแต่ละแก๊ง ไม่ใช่โอ้โหพวกนี้มุกมาเต็ม แล้วเปลี่ยนพร้อมกันหมด <laughs> เออใช่ เออ นี่แหละตัวแทนของแต่ละแก๊งก็ไม่ได้คุยกันมา ตัวละครมันเลยไม่สมดุลเท่าไหร่แต่ได้อยู่ครับเพราะว่า ลุงเปสลุงเปสดีดกีตาร์เซชีได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ มาทุกคนจัดเต็มงานนี้เราออมมือไม่ได้เราผมไม่ออมมืออยู่แล้วลุย
Welcome to TomAndJerry Chase.
โอ้ โอ้
A robot mouse is on site.
โอเคไป ออมมือไม่ได้โอ้โหสุดยอด เราจะบอกข้อมูลกับเขาเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเซเว่นสลาไม่ได้ยาหายตัวโอ้อิจฉาจัดเลยอ่ะ บ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว เฮ้ยเอาแล้วเค้กกูหายไปไหนหมดโอ้ my god โอ้โหแม่งอยู่ดาดฟ้าเรือจะไปทันไหมวะเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยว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 ไม่มีใครเห็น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  ไอ้
Bye, have a great time.
อา อาไม่นะ อย่าเขินเลย ดีนะดีนะเราหายตัวหนูเขาเลยไม่เห็นว่าเราทำอะไรครับเมื่อกี้ไอ้เหี้ยทุกคนโอ้ โอ้กูจะร้องไห้หายละ ฮึบฮึบเฮ้ย มันมีมุมเอ้ยออนนี่โอ้ ไม่รอดเซอร์ลับเซอร์ลับไม่ รอดเซอร์ลับไม่
The mice have picked up some cheese.
รอด เฮ้ยไม่รอดไม่รอด ตอนนี้อย่าขัดขวางแฟม อย่าเฮ้ยสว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 ย ทันไหมวะเนี่ยทันไหมวะเนี่ย ทันทันอยู่ทันอยู่โอ้ my god โอ้ my god ได้คิงเจอมาก่อนนี่ก็ดีอยู่
The mice have picked up some cheese. A mouse has been rescued.
เฮ้ยมันไม่ช่วยไวจังวะบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว สวย
The mice have picked up some cheese.
โอเคลุงเป๊สวาร์ปขึ้นห้องกัปตันไปละเยี่ยมเยี่ยม มาต่อ อืม เฮ้ยสวยอันนี้เกือบไปนะ อื
Treat a wedge of cheese.
มเกือบไปนะเกือบไปนะเกือบไปนะ ได้อยู่ได้อยู่โอเค เฮ้ย อย่าอย่าเห็น เห็น
Rescued.
ไอ้เหี้ยคิตตี้หายไปไหนอะ ไอ้สวยคิตตี้อยู่นี่โอเค ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเฟรมไม่เล่นอันซ้ำเฟรมไม่เล่นอันซ้ำเฟรมไม่เล่นเฟรมไม่เล่นจุดนั้นซ้ำเพราะว่ามันเล่นยากเกินไปนี่นี่เฟรมมีการเรียนรู้เฟรมมีการเรียนรู้โอ้ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ้า สลับโอ้
A mouse.
my god
Bye, have a great time.
โอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ย เฮ้ยเสียไอ้เชี่ยสลับแม่งการเสียสละจริงด้วยโอ้โหข้อมูลเป็นจริงข้อมูลเป็นจริง
They've pushed through two wedges of cheese.
ชิบหายละ เอ้าเอาลุงเป๊ปไปน็อกตรงไหนวะน่ะเชี่ยเสียดายจัดเลยอ่ะแย่ละเดี๋ยวสมาธิสมาธิ เฮ้ยเกินไปเกินไปสลับเกินไปอันนี้อันนี้เกินไป <laughs> เออยากได้ airdrop ใช่เปล่ารู้หรอก นะ
The mice have picked up some cheese.
ความโลภทำให้โอ้ไก่มันหายตัวมา โอ้โอ้ กูเล่นตั้งนาน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ใครมันหายตัวมาวะ โอ้ โอ้โหแย่แล้วทุกคนสองก้อนแล้ววะ ใครมันหายตัววะอยากรู้แค่นั้นแหละแค้นแค้นคนหายตัว อืมไหวตัวไวมาก โอ้ โหวิธีการแก้คูเปอร์ไม่ยากเลยถ้าเขาตีโดนก็แค่ฮิวเออใช่เพราะ cooldown การตีแม่งโคตรนานคิตตี้อย่าหายตัวมาเฟรมเห็นนี่แน่ แย่ละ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 โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว เกินไปสลับเกินไปเกินไปโอ้โหโอ้โหเกินหน้าเกินตามาก
The mice have picked up some cheese. They've pushed through three wedges of cheese.
เอ้ย สวยขอบคุณของชอบขอบคุณของชอบขอบคุณของชอบโอ้ my god โอ้ my god เอ้ย สวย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  ลูกกอล์ฟไก่วะ ไอ้
The mice have picked up some cheese.
เกินไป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  เกินไปเกินไปแล้วเกินไปแล้วตีนี้มันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้ว สวย โหสลับ เฮ้ยสวย อย่านะอัพห้าสิบสามจังหวะนี้พอดีอีกโอ้ my god ไอ้ชี้การอัพ skill แม่งโอ้ เออ ชิบหายละสลับขอฮิตนึงกูได้แค่ฮิตเดียวเท่านั้นแหละสงสารกูเถอะกูดาวตีกูนะ โอ้กูตายละเดี๋ยว
The mice have picked up some cheese.
เดี๋ยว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  ไม่ไม่ไม่เกมยังพลิก ได้ทุกคนเกมยัง
The mice have picked up some cheese.
พลิกได้เกมยังพลิกได้
The mice have picked up some cheese.
เออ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 สลับอือเอ้ยสลับไม่มีตาแดงโอ้ my god โอ้ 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 my god ทำไมกูเดินไม่ออกวะ
They've pushed through four wedges of cheese.
เกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยมันเดินเป็นเพื่อนเลยอะตีนี้มันเดินเป็นเพื่อนผมเลยอะโอ้บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเดี๋ยว โอ้โห ไอ้จะฆ่ายังไงล่ะเนี่ยดิดตาอย่างงี้ เชื่อลุงเป็ดแม่งสุดยอดแก้ทางดีกว่าตัวแก้ทางดีกว่าไปนะ เดี๋ยวนะสมาธิสมาธิ เกรงใจ <laughs> เฮ้ยคือกูอยู่ตรงนี้นะกูเป็นแมวนะ <laughs> สงสารกูหน่อยดินี่ขอโอ้ยติดพายุอีกตีไม่ได้ โอ้คิตตี้ เอ่อโอเค โอเค
There's a crack in the wall.
โอเค
Stop the mice from escaping.
เออ เกินไปเกินไปแล้วมึงเกินกันไปแล้วไอ้พวกนี้ใส่ไม่ดียังยังทุกคนยังมีหวังอยู่ยังมีหวังอยู่ สวย เออสวยไอ้ออนนี่ยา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 
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
ไปละบ๊ายบาย ไม่อยู่ละ เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันผลักบอลข้างเอ้ยฉันติดซ่อมอีกโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ออนนี่ ออนนี่จะไม่สงสารเปรมเลยเหรอออนนี่เอาปืนยิงกำแพงเออดีกว่าดีกว่าอย่าไปยิงเปรมเลยไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มนี่เนี่ยโอ้กดเกาะแม่นเกิน เออทำไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออเฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเราต้องมีสมาธิเราต้องมีสมาธิรอชาร์จโจมตีรอชาร์จโจมตีรอชาร์จรอชาร์จโจมตีมาแล้วมาแล้วไอ้ รอยอเซปเตอร์อีก จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ กูท้อแท้ กูท้อแท้จริงๆนะเนี่ย ได้อยู่เฮ้ย ดูดิดูการฮิวดิดูการฮิวดิไอ้ โอ้น่าเกลียดมาก เออขอละ ไม่ไม่ตายด้วย โอเค โอเค นี่สินะ นี่สินะ ไอ้ แย่เลย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ